พศนี้นะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยมาแรงจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับทั้งในเรื่องของความนิยมและในเรื่องของมูลค่าทางตลาดนะก็คือราคาโอ้โหไม่อยากจะบอกคือวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราคุยกัน7หลักนี่แทบจะเป็นเรื่องพื้นๆ
ครับ ทองคำหลวงปู่ทิมที่มีแพงที่สุดในโลกแล้ว
ผงพายกุมารท่านผู้ชมคงเคยได้ยินอยู่แล้วผงพายกุมารหลวงปู่ทิมเนี่ย
พิมพ์ใหญ่ เห็นไหม
ค้าขายเมตตามหานิยมนะครับสุดยอดสภาพสวยแชมป์ทั้งนั้นบอกเลยว่าเบอร์หนึ่งไม่มีกว่านี้อีกแล้วท่านผู้ชม
เท่าไหร่
ราคาปัจจุบันนี้ราคาอยู่ประมาณ60 ล้านบวกลบ
เรื่องราวเล่า story หน่อย
องค์เนี้ยพระเก่าของเพื่อนรักผมคนหนึ่ง
ครับ
แกอยากจะขายพระองค์นี้แล้วบอกวัดถ้าอยากจะซื้อเฮียขายให้ 300,000 คุยกับแฟนแฟนบอกโอ้โหยังเป็นหนี้อยู่อย่าไปซื้อเลยอะไรเงี้ยก็จาก 300,000 ในวันนั้นตอนนี้กลายเป็น42 ล้าน คืนนั้นฝันว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยเรียกผมเข้ามาในโบสถ์หลังเก่าในฝันนี่คือเรื่องจริงสาบานต่อหลวงปู่ได้เลยพอฝันในนั้นก็คือหลวงปู่นั่งค่อมให้ผมนอนลงไปค่อมแล้วก็ให้ผมแลบลิ้นแล้วก็ท่านแปะแผ่นทองเข้าไปเสร็จแล้วก็ให้ผมเอาหัวขึ้นมาแล้วเขาเป่ากระหม่อมให้ผม
แล้วหลังจากนั้นนะ
จากนั้นก็ดีขึ้นมาตลอด
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจาก KongkapanStore นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ LINE แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือ KongkapanStore ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ วันนี้เราอยู่กับวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ต้องยอมรับนะครับว่าณวันนี้ชั่วโมงนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นั้นโอ้โหมาแรงจริงๆนะครับและถ้าพูดถึงหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ก็ต้องท่านนี้เลยพี่วัดสาธุสวัสดีครับพี่วัดครับ
ครับสวัสดีครับการเรียกคุณดุ
สวัสดีครับ
แม่เซียนแท่งไม่วางเลยนะ
สวัสดีครับคุณแท่งครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เลือกอยู่เพราะว่ากำลังจะบูชา
<laughs>
อุ้ย
จะเช่าละ
ชอบรุ่นไหน
อุตโม
อุตโมนะ
อุตโม
ปิดตายันยุ่ง
ครับ
นะครับก็ยังพอจับต้องได้นะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมแต่บอกท่านผู้ชมเลยนะว่าพศนี้นะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยมาแรงจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับทั้งในเรื่องของความนิยมและในเรื่องของมูลค่าทางตลาดนะก็คือราคาโอ้โหไม่อยากจะบอกคือวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราคุยกัน7หลักนี่แทบจะเป็นเรื่องพื้นๆ8หลักกลางๆไปแล้ว
ครับ ครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมเช่าหากันนี่ถ้าเป็นระดับแบบท็อปทองคำเนี่ย
ครับ
40-50นะพี่วัด
ก็เป็นบางรุ่นครับผมถ้าเป็นบางรุ่น
พี่วัดอุตโม อุตโมทองคำมีไหม
มีครับอุตโมทองคำสร้าง19องค์ครับ
เหรอฮะ
ถ้าพูดถึงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยพี่วัดเราเริ่มต้นตรงไหนก่อนดีฮะรุ่นไหนดี
ครับ
5 องค์หลัก
5องค์หลักเหรอครับ
หลวงปู่ทิมที่เราต้องเรียนรู้รู้จัก
หลวงปู่ทิม ที่ท่านที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดผมขอยกให้อันดับหนึ่งคือขุนแผนผงพายกุมาร
ครับผม
นะครับก็จะมีทั้งเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่จะแยกมาเป็นมีฝังตะกรุดกับไม่ฝังตะกรุดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้ว
ฝังตะกรุดก็แน่นอนได้รับความนิยมมากกว่า
ฝังตะกรุดได้รับความกว่าแล้วก็จะเป็นพิมพ์เล็ก
ฮะ
ครับ
พิมพ์เล็กก็จะมีหลากหลายเนื้อก็คือ มีเนื้อขาวเนื้อดำเนื้อชมพู
พิมพ์ใหญ่
ครับ
เนื้อเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่พิมพ์ใหญ่
ผงพายกุมารท่านผู้ชมคงเคยได้ยินอยู่แล้วผงพายกุมารหลวงปู่ทิมเนี่ย
นี่เห็นไหม
ค้าขายเมตตามหานิยมนะครับสุดยอด
ครับอันนี้เนื้อชมพู
วันนี้ที่เอามาให้ชมเนื้อชมพูแบบที่พี่แท่งถือนี่นะโอ้โห
ชมพูจัดเลยนะ
หายาก
ใช่ครับเข้มชมพูหลังส้มเลยครับ
นี่แหละฮะ
แล้วสภาพสวยแชมป์ทั้งนั้นวันนี้นะแชมป์เลยนะบอกเลยว่าเบอร์หนึ่งไม่มีกว่านี้อีกแล้วนะครับท่านผู้
ใช่ครับ
เท่าไหร่
ชม
<laughs> ถ้าเป็นองค์อย่างนี้ทุกวันนี้ก็เกือบ10 ล้านนะครับเกือบ10 ล้านถ้าสวยแชมป์ครับ
เกือบ 10
8 ล้าน9ล้าน7 ล้าน8ล้าน 9 ล้าน
ใช่ครับแล้วแต่สภาพก็จะหย่อนลงมาก็ ราคาก็จะหย่อนลงมาครับเพราะทุกวันนี้มีคนต้องการเยอะมากครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วเชื่อกันว่ามีนะฮะโชคดีศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ทำมาหากินรุ่งเรืองชีวิตนะฮะรุ่งโรจน์
ครับ
ก็ประสบการณ์ตัวเองเลยให้พี่วัดเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ประสบการณ์ตัวเองเลยครับ
เอาองค์ที่ห้อยเนี่ยโชว์
มาก
อ๋อ
หน่อย
องค์นี้ก็คือก่อนที่ผมจะมีพระได้ขนาดนี้ผมเช่าพระองค์นี้คือองค์แรก
ครับ
ฮะ
ตอนนั้นมีร้านแรกในชีวิต
ราคา
มีเงินล้านแรกทำงานเก็บเงินมามีเงินล้านแรกและเช่าเท่าไหร่พี่
แต่ใช่ครับ 800,000
โอ้โหยอมเลยนะ
ผมก็ยังว่า
ตัด 800,000เหลือ 200,000
800,000 เหลือ 200,000มาทำทุน
ติดบ้าน
ก็บอกต่อไปนี้จะ ตั้งใจ
ทำมาหากิน
ศึกษาพระเครื่องหลวงปู่ทิมแล้วก็ซื้อขายหลวงปู่ทิมจากเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วค่อยๆเริ่มจากเล็กไปใหญ่
ครับ ครับ
จนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จได้จากบารมีของพ่อพายกุมารหลวงปู่ทิม
รับรู้และรู้สึกได้จากองค์นี้
จากใช่ครับ
นะฮะจริงๆก็มีพระหลายองค์ที่ห้อยบางที
ใช่ครับ เพราะคือองค์แรกองค์นี้คือได้มาปุ๊บเนี่ยคือแรกฝันถึงหลวงปู่ทิมเลยนะ
อืม
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเลย
อืม
กลับมาบ้านนอนเนี่ยคืนนั้นฝันว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยเรียกผมเข้ามาในโบสถ์หลังเก่า
ฮะ
ครับ
ก็คือเป็นโบสถ์หลังไม้เนี่ยในฝันนี่คือเรื่องจริง
บทไม้ อืม
สอนาสาบานต่อหลวงปู่ได้เลย
ฮะ
พอฝันในนั้นก็คือหลวงปู่บอกว่า นั่งค่อมให้ผมนอนลงไปค่อมแล้วก็ให้ผมแลบลิ้นแลบลิ้นแล้วก็ท่านแปะแผ่นทองเข้าไป เสร็จแล้วก็ให้ผมเอาหัวขึ้นมาแล้วเขาเป่ากระหม่อมให้ผม
อืม
ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยแล้วผมไม่เคยเอาพระองค์นี้ตั้งใจเลยว่าตื่นขึ้นมาแล้วบอกขอให้
อืม
ลูกใช้และร่ำรวย
อืม
ตัวอย่างนี้เลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะ
แต่มันก็ดีขึ้นมาตลอด
จากองค์แรกเซียนแท่ง
องค์แรก ครับ
ดูสิครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นของพี่วัดนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ยืมหยิบยืมเพื่อนฝูงลูกค้าหรือใครมาเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะซึ่งยังมีอยู่ในตู้เซฟที่บ้านอีก
ใช่ครับมีพอสมควร
ฝากธนาคารก็ยังมีอีก
ใช่ครับ
หลวงปู่ทิมล้วนๆ
ใช่ครับไม่มีเกจิอื่นผสมเพราะผมรักเดียวใจเดียวกับหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมเบอร์หนึ่งเมืองไทยเลยนะฮะ
ครับครับ
ศรัทธามาก
เซียนวัด
ก็ไม่ต้องคุยเยอะก็
ครับ
องค์เนี้ยเคยผ่านมือมาแล้วเห็นมาแล้วเดี๋ยวให้พี่วัดเล่าให้ฟังเคยเห็นมาแล้วตั้งแต่
ครับ
องค์นี้ก็มีประสบการณ์ส่วนตัวในการ
ใช่ครับ
ที่มาเป็นเจ้าของก่อนจะมาเป็นเจ้าของ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงฮะเมื่อก่อนตอนนั้นมูลค่าเท่าไหร่
คือองค์เนี้ย
รุ่นอะไรก่อน
เขาเรียกเหรียญเจริญพร
ชื่อ เจริญพร
อันนี้คือแพงที่สุดนิยมที่สุดของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ครับ
ครับ
ครับอันนี้จัดสร้างเพียง16องค์นะครับ
เจริญพร
ทองคำนะฮะ
ทองคำครับ ปัจจุบันเนี้ยราคาปัจจุบันนี้ราคาอยู่ประมาณ60ล้านบวกลบ
โอ้โหท่านผู้ชมนี่เกินสมเด็จวัดละเกิน
มีคนให้ผมแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ขายเพราะผมตั้งใจว่าจะเป็นพระประจำตระกูลผม
ครั้งแรกที่พี่เห็นที่พี่เจอเรื่องราวเล่า story หน่อย
คือองค์เนี้ยพระเก่าของเพื่อนรักผมคนหนึ่งครับ ชื่อเฮียเพียวนะครับ
ครับ
อยู่ชลบุรี
เจอครั้งแรกใช่ไหมที่เห็น
ครับ องค์เนี้ยตอนนั้นแก
กี่สิบปีที่แล้ว
อยากจะขายพระองค์นี้แล้วบอกวัดถ้าอยากจะซื้อเฮียขายให้
ตอนนั้นเฮียเขาพูดปีไหน
3 โอ้น่าจะมาสักปี43
20 ปีที่แล้ว
เกิน20กว่าปีใช่ครับประมาณ 42 43
20 กว่าปีที่แล้วบอก วัดอยากได้ไหมเฮียจะขายให้
ตอนนั้นผมก็แบบเพิ่งเล่นพระแบบเป็นแบบสะสมอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเขาก็บอกว่า300,000
อืม
ผมก็บอกเดี๋ยวเฮียไปธุระต่างประเทศก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาก็แล้วค่อยว่ากัน
ครับ
อืม
ครับ
ผมก็พระนี่เขาอยู่บ้านผมหลายวันอยู่
ครับ
ตอนนั้นแต่เราด้วยกำลังเงินตอนนั้นฐานะเราไม่ได้ที่จะ300,000สมัยก่อนนี่ซื้อกระบะได้คันหนึ่งนะ
20 ปีอ่ะ
อ่า
<laughs> แฟนผมก็คุยกับแฟนแฟนบอก โอ้โหยังเป็นหนี้อยู่อย่าไปซื้อเลยอะไรเงี้ยผมก็นั่งคิดแล้วผมก็ไม่กล้าซื้อแล้วแฟนบอกแต่ก็อธิษฐานหลวงปู่ไว้ว่า
อ่าอ่า
ถ้าหากวันไหนได้มีโอกาสกลับมาแล้วผมมีเงินพอจะซื้อได้ผมจะซื้อ
ครับ ครับ
ก็จาก 300,000 ในวันนั้นตอนนี้กลายเป็น42 ล้าน
ต้องซื้อมา40 ล้านอ่ะนี่เพิ่งได้มา
42
สุดท้ายมาจบ 42
42
2 42 ล้าน
ล้าน 42 ล้านนี่ควักเลย
ใช่ครับซื้อด้วยเงินสดๆแล้วแบบนี้เราเก็บสะสมมาแต่
โอ้โห
ผ่านไป 20 กว่าปีเกือบ30
ผมก็
ปี
เสียของรักที่ผมเก็บไว้เยอะอยู่
หลายชิ้น
ใช่ครับแต่มันด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อท่านต้องการให้ผมได้จริงๆท่านต้องการให้พระองค์นี้มาอยู่กับผมจริงๆก็ตอนนี้มีคนให้ผม60ผมก็ไม่ขายเพราะว่าท่านให้ผมมา
แต่ ครับ เนี่ย จนนะครับ
จริงๆก็มีหลายหลายอย่างครับ
พระหลวงปู่นะครับอันนี้พระหลักนะครับ
อันนี้คือรายการที่ว่าคืออันแรกคือขุนแผนที่ว่าให้ 5 อย่าง
คุณแผนแนะนำให้รู้จัก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่อยากแนะนำก็คือพระ กิ่งชินนะบัญชร
โอ้โห
นี่ครับอันนี้เป็นรุ่นอุดผงพายกุมาร
เป็นพระที่
อันนี้คือแพงอันดับ 2จากรองจาก
มีชื่อของหลวงปู่
ใช่ครับอันนี้ก็คือ
นะครับอีกรุ่นหนึ่งพระกลิ่ง
ถ้าโลหะก็ต้องยกเป็นพระกิ่ง
ครับ
พระกิ่ง
ครับโลหะเป็นพระกิ่ง
กริ่งผงพายกุมาร
อุดผงก้นอุดผง
ก็จะอุดผงพายกุมารข้างใต้
ใช่ครับ จะมีอุดผงกับไม่มี
ครับเพราะฉะนั้นอุดผงก็จะมีราคากว่า
กับ แพงกว่าครับ
แล้วถ้าอุดทองคำ
ก้นทองคำก็จะแพงกว่าใช่ครับแพงขึ้นไปอีก
<laughs> ทะลุขึ้นไปอีก
ถ้าเป็นเนื้อทองคำเลยก็แพงมากก็ราคา
ถึงนู่น
จะแพงหรือแล้วแต่คนชอบบางคนก็ว่าชอบเจริญพรมากกว่าบางคนก็ชอบพระกิ่งมากกว่าแต่ว่ากิ่งน่าจะแพงกว่าเพราะกิ่งมีน้อยกว่า
อ๋อก็ ระดับ
กิ่งมี13องค์แต่ว่า
เจริญพร
เจริญพร16
เอาละครับก็ระดับ8หลักกลางๆ
โอ้ตอนนี้กิ่งผมว่าน่าจะต้องมี60เหมือนกัน60 70 แล้วแต่เลขด้วยครับ
โอ้โหท่านผู้ชม ไม่คุยกันเรื่องราคาละ
ครับ
60ขึ้นโอ้โหท่านผู้ชม
ถ้าอย่างนี้ ยังจะ10 ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
ครับ
กิ่งก้นอุดผงพายกุมารนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญเจริญพรเป็น
ครับ
signature ของหลวงปู่ทิมก็เป็นอย่างนี้ครับ
ครับ อุ้ย
เจริญพรนะครับ
ถึงกับมือถือร่วง เอาแว่นร่วงแหม
<laughs>
นึกว่าพระร่วงแล้วก็ <laughs> เขียนแท่งต้องไปขายรถขายบ้านเลยนะ <laughs> ต้องประคองกันนะผู้ชมนะไม่กล้าถือเลยอ่ะคือต้องประคองแบบโอ้โหนี่นะฮะ
อันนี้เหรียญเจริญพรนะครับอันนี้คือ5อย่างใช่ไหมครับอันนี้อันที่3ก็เป็น
เจริญพรเนื้อเงิน ครับ
เหรียญเจริญพรที่ยอดนิยมนะฮะ
ครับ
จะมีเนื้อทองคำอย่างนี้เนื้อเงินเนื้อเงินก็จะมีบนมีล่างแล้วก็มีทองแดงมีเนื้อตะกั่ว
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
อย่างเนื้อเงินเนี่ยอ่ะเบาๆน่าจะเบากว่าทองคำ
เบาๆก็คือเนื้อเงินถ้าบนก็ประมาณ4 ล้าน5 ล้านบวกลบ
ครับ
แล้วพวกนี้ทั้งนี้แล้วแต่เลข
ครับ
แต่อันเนี้ยล่าง
ครับ
แต่อันเนี้ยล่างอันเนี้ยจะแพงกว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันเลขเบอร์99อย่างนี้ก็ประมาณ10 ล้านบวกลบขึ้นไป
โอ
เหรียญห้นึ่ง
ย อยู่ที่ number
อยู่ด้วยครับ
อยู่ที่เจริญพรบนเจริญพรล่าง
ครับ
และหมายเลขและความสวย
หมายเลขนี้ มีผลด้วยครับผมใช่ครับ
ครับผมเลขที่สวยแน่นอนว่ามีมูลค่า
ที่แพงกว่า
นะฮะ แต่การที่เรียกว่าต่อโค้ดหรือว่ามีหมายเลขเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นพระรุ่นแรกๆเลยนะที่มีการทำนะฮะส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการต่อโค้ดกันหมดแหละแต่ในยุคนั้นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ของ ใช่ครับอันนี้คือเป็นพระแบบอาจารย์ชินพรท่านเก่งมากครับเป็นผู้สร้างครับ
ครับ ครับครับเหมือนท่านรู้นะว่าต่อไปจะมีมูลค่าสูงนะ
ครับผม ต่อไปก็จะเป็น
เชื่อ
รายการที่4นะฮะที่ให้ผม แนะนำก็คือเป็นนี่ครับ
เสมา
เป็นเสมาเนี่ยฮะเหรียญยอดนิยม
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำลงยาสองสี
โอ้โหเป็นไงเนื้อเงินหน้าทองคำ
<laughs> หน้าทองคำลงยาสองสี
ลงยาสองสี
อันนี้คือยอดนิยมปัจจุบันนี้มีความนิยมสูงสุดเลยว่าได้ของเหรียญ
สูงสุดในเหรียญเสมา
ในเหรียญเลยครับ
ครับเอาละ
ได้เฉพาะเหรียญ เด็กรุ่นใหม่ที่เขามาศึกษาหลวงปู่ทิมได้ก็เพราะเหรียญเสมาเพราะด้วยรูปแบบที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของท่าน
ครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นต้นแบบของ
เหรียญรุ่นพระใหม่ใช่ครับ
พระเหรียญรุ่นปัจจุบัน
ใช่ครับ
ไม่ว่าหลวงพ่ออะไรส่วนใหญ่จะสร้างเสมาแบบนี้ก็มาจากหลวงปู่ทิมนี่แหละนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเนื้อเงินลงยาสามสี
ครับ
ครับ
องค์นี้น่าจะได้นะเซียนแท่งพี่วัดเขาไม่ได้เลี่ยมกรอบไว้น่าจะถูกลง
อันนี้พอดีเพิ่งได้มายังไม่ได้ไปทำ
อ๋อ
<laughs> อัดพลาสติกไว้ก่อน
<laughs> เพราะไม่งั้นกรอบเพชรอีกเป็นแสน
ใช่ครับ
เซียนแท่ง
เสมานี่เท่าไหร่พี่
อันนี้ประมาณ5 ล้านบวกลบ
เงียบเลย <laughs> วันนี้เซียนแท่งส่องอย่างเดียวปกติจะแอคนะเดี๋ยวผมเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวผม
ครับ
<laughs> ปล่อยเลยไหมปล่อยเลยไหม <laughs> วันนี้ไม่มี
เพราะพระหลวงปู่ทิมแพงมากจริงๆครับ
จริงเหรอเนี่ย
จริงๆครับ
โอ้โห
เพราะเหรียญทองคำล้วนเลยนะครับเป็นเนื้อทองคำตอนนี้ก็20
ครับ
ล้านบวกลบ
20 ล้านโอ้โห
เอาซะราคาทองอายเลยอ่ะเนอะ
บวกลบ ใช่ครับ
ไม่
ถ้าคิดเป็นกำนะฮะ
นะฮะ
ทองคำหลวงปู่ทิมที่มีแพงที่สุดในโลกแล้วถ้าคิดเป็นกำต่อกำ
นะ โอ้โหเพราะว่าไม่ต้องไปพูดถึงสมเด็จนะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็คือเป็นเนื้อดินถูกไหม
ใช่ครับ เนื้อดินใช่
อ่า
แต่ถ้าเป็นพระโลหะเนี่ยผมว่าหลวงปู่ทิม
ครับ แพงที่สุดในโลกครับเป็นทองคำที่มีมูลค่ากำต่อกำที่แพงสุดในโลกแล้ว
นะ 60 ล้านนะพี่แท่งเอาง่ายๆว่าตอนนี้คือไปถึง60คือ60
ครับ
ล้านนี่ผมว่าไม่กี่ปีจะร้อยเอานะ
ครับ
พี่แท่งมีเงินน่าเก็บไว้นะ60อะ
มันอยู่ที่ตีราคา
เนาะ
อยู่ที่ตีราคาเพราะพระพวกนี้มันไม่สามารถที่จะมีใหม่อีกแล้ว
ครับ19 องค์
ถ้าอย่างเป็นพวกนาฬิกามันสามารถผลิตขึ้นมาใหม่ได้รุ่น
16 องค์
อ่าอ่าอ่า
พรีเมียมอะไรแต่พระนี่มันคุณหมดสิทธิ์ทำละ
ไม่ได้สิหลวงปู่ไม่
ครับ
อย่างเงี้ยที่ผมไม่ขายนี่เพราะอะไรเพราะ16องค์เนี่ยก็มีอยู่แค่ลูกศิษย์ที่นับถือท่านแค่16องค์ท่านที่ได้ครอบครอง
อยู่แล้วอ่ะ อืม
พูดง่ายๆว่า
อืม
ก็คือ
ก็อยู่กับ
อย่างน้อยก็ทำให้ลูกศิษย์รุ่นหลังที่นับถือหลวงปู่ทิมเนี่ยถ้าเขาได้รู้ว่าเบอร์6ได้อยู่กับวัดสาธุผมมีความรู้สึกภูมิใจ
ครับ
ครับ
อืม
ว่าผมได้ครอบครองอันนี้
อืมครับ
ครับ
คือว่าหลวงปู่ได้เลือกเราให้เราเป็นเจ้าของตรงนี้ผมก็มีความสุขแล้วครับ
อืม ครับ
นะฮะ
แล้วก็อันนี้ที่ตะกี้คุณแจ้งถามก็ขอเป็นรายการที่5น่าจะขอเป็นอุตโมแล้วกัน
โอ้
น่าอันเนี้ยก็คือที่ตะกี้หอฉันที่เราผ่านมาจะเป็นอุตโม
ครับ
ครับ
ก็เนี่ยมาจากนี้คือวาระที่สร้าง
ครับ
หอฉัน
ด้านบนนะถ้าท่านผู้ชมเดินผ่านเข้าไปที่เราถ่าย
อืม
ครับ
ให้ดูนะฮะ
อ่ะ
ก็ก่อนที่จะเข้ากุฏิเก่าของหลวงปู่ทิม
ครับ
ด้านบนก็จะมีอุตโมหรือว่ามีพระปิดตายันยุ่ง
ใช่ครับ
นะครับก็จะอยู่ด้านบนนั้นเลยก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับองค์นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
องค์นี้ทองคำมั้ง
สร้างมาเลยอันนี้เป็นกระไหล่ทองกรรมการแต่องค์นี้พิเศษตรงคือสวยมากพระสวยจริงๆ
อ๋อกระไหล่ทองกรรมการ ครับ เซียนแท่งสนใจ
สนใจ
อ่ะถามพี่วัดได้
<laughs> แล้วก็
สนใจ
ใช่ครับ
มูลค่าสัก
อย่างนี้ก็หลายแสนบาท
หลายแสนนะฮะ
องค์หนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็น
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพวกเสมา เนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมนี่ก็เป็นเหรียญยอดนิยมเหมือนกันนี่เป็นเนื้อเงินนะครับ จะมีเนื้อเงินทองคำ
ครับ
นี่ก็สร้างวาระเดียวกัน
ความฝันเลยนะสักวันหนึ่งจะมีหลวงปู่ทิมนะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นตะกรุดสาริกา
เป็นเซียนไหม
ครับ
จะเป็นเซียนไหม
อันนี้คือหลวงปู่ทิมเขาบอกว่าตะกรุดของท่านมีอานุภาพสูงมากนะฮะ
จะเป็นเซียนไหมหนุ่มไหม
ครับ
ตะกรุดสาริกา
อ๋อมีตะกรุดด้วย
ท่าน เอามา
ฝัง
ฝังอยู่ในขุนแผนเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะเป็นตะกรุดสาริกาคู่แบบนี้ครับ
ครับครับ
อันนี้คือเป็นพระที่แบบผมแนะนำให้คนใช้ถ้าตะกรุดหาใช้นะครับ
อืม อื
ตะกรุดสาริกาถ้าแบบเราไม่ได้
ม
มีขุนแผนใช้นี่เหมือนกันเพราะสาริกาสามารถหาเงินหาทองได้ทุกอย่าง
ฮะ ครับ
เจรจา
เจรจา
หนุ่มค่าตัวเดือนนี้ออกก็โอนให้พี่วัดเขาด้วยนะ
ค้าขาย
ต้องปิดแล้วล่ะ
ได้ ได้ครับพี่วัด
ทำรายการวัดทำรายการพระ ไม่มีหลวงปู่ทิมนี่อายเขาตายเลย
ขอให้พี่แท่งพิเศษหน่อยนะพี่นะ
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยจ้า ตัว
แล้วตะกรุดสาลิกาถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอาละ
ราคาแรงไหมครับพี่วัด
ตัวจริงๆแพงอยู่ 15,000 ขึ้น 15,000 ผมเคยร่วมทำบุญนะครับตอนไทยรัฐร่วมน้ำท่วมผมเคยประมูลแบบ
ครับ
ประมูลช่วย
ลงประมูลให้ช่วยถ้าใครได้ก็คือประมูลเข้า
อ่า
ครับ
ไทยรัฐไปตอนนั้นประมูลได้
อ่า
27,000
อ่า
อืม
27,000 ป่ะ
พี่แล้วอย่างตะกรุดสาลิกาเล็กๆเงี้ย เราดูตรงไหนฮะเวลาที่เราดู
ลองต้องลองส่องดูครับดูความ
ต้องลองส่องดูนะ
เก่า ดูความเก่าของอันนี้ครับถ้าของใหม่ทองแดงมันจะแดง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 
อืม ครับ อืมครับเพราะว่า
อันเนี้ยผม มาในรายการนี้ผมก็เลยเคยออกเรือเซียนเคยให้คุณตั้มไปดอกหนึ่ง
อ่า
อ๋อฮะ
ทีนี้ผมเตรียมมาให้
อ๋อให้ผมด้วย
<laughs> ไอ้เชฟก่อนผู้น่ารักสองคนนี้คนละ
นี่แหละฮะ
สาลิกาโอ้ย
อัน
นี่แหละฮะ
คนละคู่ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับผม
อันนี้คือเราตั้งใจจะมาให้
อ๋อเวลา
เรียบร้อย
เราไปใส่กรอบนี่คือเป็นคนละคู่
มาตะกรุดสาลิกา
ใช่ครับก็เอาไปเลี่ยมแบบนี้ก็ได้ครับจะสวยครับนี่ครับ
ท่านผู้ชม นี่ฮะตะกรุดสาลิกาที่ฝังอยู่ในนะฮะ
ในตะกรุดขุนแผนนะครับ
ขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมนะฮะ วันนี้เซียนหนุ่มเซียนแท่งยังไม่ได้มีกำลังถึงขั้นระดับนี้นะฮะก็เอาวันนี้ไปใช้ก่อน
อันนี้ <laughs> ครับผม
และอธิษฐานหลวงพ่อนะแล้ววันหนึ่งเนี่ยจะได้มีโอกาสนะได้สะสมของหลวงพ่อแบบนี้บ้างนะฮะ
ครับผม ครับ แล้ววันนี้ผมก็ดีโชคดีได้
โอ้ย วัดขอบคุณนะขอบคุณครับพี่
มาเผยแผ่ตอบแทนหลวงปู่ทิมที่มีให้ผม
ครับ
ฮะ
มาเผยแพร่ พระเครื่องของท่านนะครับให้ครับผม
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยว ฮะโอ้ย
ก็คือถ้าแบบท่านใดที่แบบอยากจะศึกษาสะสมพระเครื่องหลวงปู่ทิมนะครับ
ครับ
ผมทำหนังสือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
อ่า
ครับ
อืม
นะครับก็จะเป็นฉบับรวมเล่มมาตรฐานจะมีทั้งเนื้อผง
ครับ ครับ
แล้วก็เนื้อโลหะอยู่ในเล่มเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็ลองติดตามดูนะครับจาก
ครับ
ครับ
Facebook วัดสาธุนะครับ
อ่า
หรือวีรวัฒน์สุรัตนสุรางครับ
ครับ
ก็จะท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่ทิมก็เสนอมาขายผมได้นะครับ
อืม
ครับส่วนใหญ่ผมจะรับซื้อผมไม่ได้ขายเพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้กลายเป็นนักสะสมไปแล้ว
ก็ ครับ
อืม
มันไม่ครับรักและ
รัก แล้วก็ศรัทธา
ครับ
ศรัทธาครับ
นะครับก็สะสมถ้าเกิดว่า
ขอให้มาขายผมครับ
ก็อยู่ใน Facebook นะฮะวัดสาธุท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นให้
ครับ ได้ครับ
นะครับจริงๆอยาก
มีหลายรุ่นเยอะมากเลยเครื่องรางก็มี
จะแนะนำอีกสักรุ่นหนึ่ง เซียนแท่ง
ครับ
อะไรเอ่ย
ขุนแผน
อันนี้พูดแล้วนี่
พิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็ก
อ๋อพิมพ์
พิมพ์
ครับ
เล็ก
เล็ก
พิมพ์เล็กครับ
ฮะ
พิมพ์เล็กนี่สวยงามห้อยง่าย
ครับ
สวยงามครับอันนี้เป็นที่ผมสะสมจะสวยๆทั้งนั้นเลยครับองค์นี้ 3-4 ล้านนะ
ไอ้โห
อันนี้มันจะเป็นเนื้อว่านไผ่ดำเขาจะมีเนื้อว่านดอกทองเนื้อว่านสบู่เลือดและเนื้อว่านไผ่ดำนี่ที่แพงหายาก
โอ้ ครับ อืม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 
นะครับพิมพ์เล็กไม่ใช่ล้อเล่นผมเคยได้สีเหลืองสวยๆเคยขายลูกค้าไปสมัยก่อนก็7 ล้านนะ
โอ้โหท่านผู้ชม
ครับ
พิมพ์เล็ก เต็มเต็มนี่สวยๆ
ไม่ใช่ล้อเล่น
หายากนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะระดับเกือบ10นะท่านผู้ชมนะนี่เอามาให้ชมกันนี่วันนี้เปิดกลุ่เลยนะ
ใช่ครับเพราะพวกนี้จะเป็นพระที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับ
ของแท้
อย่างนี้อันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ของแท้เลย
เนี่ยครับ
ของแท้ของแท้อย่ามาทำเป็นเล่นนะซีเรียสนะ
อันนี้ นี่คือเหรียญยอดนิยมอีกนะครับ
ซีเรียสนะเนี่ย
คู่นี้คือเหรียญนั่งพานเนื้อนวะโลหะนะฮะอันนี้จัดสร้างเพียงแค่9
โอ้ครับ
องค์
ฮะ
ค่อนข้างหายากและแพงมากครับ
โอ้ท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ Exclusive จริงๆนะต้องบอกว่ามูลค่าของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนิยม
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มูลค่าทางการตลาดเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่
ครับ
นะฮะยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะแล้วก็แน่นอนว่านะวันนี้เราเอามาให้ชมกันแบบหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบนะแล้วก็เป็นเรียกว่าแชมป์ทั้งนั้น
ครับ
ครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณพี่วัดเป็นอย่างมากเลยนะฮะพี่วัดครับ
ครับยินดีครับ
นะก็อย่าลืมนะฮะถ้าท่านผู้ชมมีวัตถุมงคลหลวงปู่ทิม
ครับ
นะอยากจะปรึกษาพี่วัดสาธุก็ตามนะโซเชียลมีเดียที่
เข้าไปใน Facebook ของพี่วัดได้เลย
ครับ วัดสาธุครับ
นะ
ครับ
วีรวัฒน์สุรัตนสุรางครับ
ได้ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วัดสาธุเป็นอย่างมากนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
พันสาระร้อยตำนานล้านความเชื่อหนุ่มคงกระพัน official
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ